ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาดูชมชุดไก่ผสมอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่ผมตั้งใจทำนะครับ ชุดนี้นะครับ พ่อไก่นะครับ เป็นไก่หนุ่มดาวรุ่งนะครับ ก็ เป็นไก่หนุ่มผ่านไฟนะครับ ผ่านไฟ ตัวเก่งของผมเลยนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าเยียนครนะครับ เจ้าเยียนครหรือว่าเจ้าน้องตุ้มนะครับ ตัวนี้เป็นไก่ที่เตะคัดซ้อมดีมากเลยนะครับ นี่ครับน้องตุ้มนะครับ เจ้าน้องตุ้มนี่เป็นไก่ เตะคัดซ้อมดีมากๆเลยนะครับ เตะคัดซ้อม 4-5 ตัวไม่มีตัวไหนยืนครบยกสักตัวเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นไก่ถือว่าเป็นไก่แข้งพิเศษนะครับ เป็นไก่ตีเจ็บมากนะครับ เป็นไก่เกล็ดแข้งกำไลทั้งสองข้างนะครับ รัดหน้าเดือยทั้งสองข้างเลยนะครับ แต่ข้อเสียก็มีนิดนึงนะครับ ก็คือเป็นไก่ที่เดือยไม่ยาวนะครับ ตามภาษาโบราณก็จะเรียกว่าเป็นไก่เดือยคุดนะครับ ไก่เดือยคุดนะครับ เป็นไก่แข้งเล็กๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอก็ปิดประมาณ3รอบนะครับ เป็นไก่ตีหูนะครับ เป็นไก่ชนง่ายๆนะครับ ตัวนี้นะครับ สไตล์นะครับ หน้างอนหน้าคางนะครับ เป็นไก่ตีหักตีชักตีแม่นพิเศษนะครับ ก็ได้ทำการแสดงการชนมา1ครั้งนะครับ ก็ ชนตัวใหญ่ด้วยนะครับ แบกเขา2ขีดนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งสูง แต่ก็เก็บชัยชนะมาได้นะครับ หัวจิตหัวใจดีมากเลยนะครับผม ขนาดปากเราออกยก2นะครับ ปากบนออกนะครับ ก็ สามารถทำการแสดงจนชนะได้นะครับ ตัวนี้ดีมากๆนะครับ รอปากบนนะครับ ก็กำลังจะเต็มนะครับ ถ้าปากบนเต็มก็จะได้น่าจะได้ทำการแสดง ได้ ถ้าขนไม่หลุดก่อน ตอนนี้รอยชนก็อยู่ 2.5 กิโลนะครับ เจ้าเยียนครหรือเจ้าน้องตุ้มนะครับ แม่พันธุ์นะครับที่ ได้นำเข้ามากดไว้ก็จะมีแม่แจ้ยักษ์นะครับ แม่แจ้ยักษ์ก็จะเป็นแม่หลักที่ให้ลูกมีผลงานนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูชมนะครับ นี่ครับ นี่เป็นแม่แจ้ยักษ์นะครับ ที่ ให้ลูก กับพันแสงถือว่าดีมากเลยนะครับ ไก่ตัวผู้เตะเช็ค3ตัวเป็นไก่แข้งดีทั้ง3ตัวนะครับ แข้งดีถึงดีมากเลยนะครับ ก็ <coughs> ได้นำเจ้าน้องตุ้มนะครับ มาทับไว้นะครับ ก็จะ ไก่เล็กชุดนี้ก็ได้ 6-7 ตัวนะครับ เพิ่งออกวันนี้แล้วนะครับ ลูกเจี๊ยบนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็มีตัวเมียอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นลูก กด 70,000 นะครับ กด 70,000 ก็จะเป็นแม่นี่นะครับนี่ กด 70,000 เข้ากับเยียทองคำนะครับ ชุดนี้เป็นแม่สาวนะครับ แม่สาวที่ได้นำเข้ามาผสมย้อนเลือดนะครับ แม่นี้เป็นคอกน้องเจ้า ตัวนี้นะครับ ไก่ชุดนี้ผมก็ตั้งใจจะทำเป็นไก่ย้อนเลือดนะครับ คอกพี่นะครับ ทับกับคอกน้องต่างพ่อนะครับ กด 70,000 แม่เยียทองคำนะครับ ชุดนี้ก็มีตัวผู้ทั้งหมด4ตัวนะครับ ก็สวยนะครับสวย สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูว่า จะดีขนาดไหนนะครับ แต่ว่ามั่นใจนะครับ เพราะว่าชุดนี้ก็ กด 70,000 นะครับ ที่ได้ เข้าทำกับ หลายๆแม่ที่ได้เตะเช็คคัดก็ดีมากนะครับ ไก่ตัวเมียชุดนี้มีสองแม่นะครับ ก็ได้ เข้ากับ ตัวนี้ไว้ทั้งสองเลยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามนะครับ ผมซุ้มฟาร์มส.ศิริพรชัยด้วยนะครับ ตัวนี้ฝากติดตามเจ้าน้องตุ้มด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม